บางๆลูกบางๆสบายดีทานผู้ชมที่เข้ารบหักทุกทานเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้โพ
อันเจแสดงกำลังทีบ
ฮอดนนสูงมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาจอบเยี่ยมยามแม่เฒ่าเนาะบ่เห็นเพิ่นแต่เฮิงเลย นี่แต่เมาเกี่ยวข้าว
เอาบางๆมันจอบเป็นเป็นปอบบ่เด้อเหรอ ฮะ
<laughs> โอ้ย
ทำปอบบ่โลดทุนในสองคนแล้วมาจอบมันไผว่า
มาจอบก็คือมาเยี่ยมยามทำข่าวนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เจ๊ท่าแดกกำลังแต่งโต้ให้แม่น้องเท่นเนาะพี่น้อง
พาแม่น้องเทนไปเที่ยวก่อนนี้ผัวไปเที่ยวก่อน
มีหัวอีกเลย
เขาสิบอกว่ามีกิ๊กจะบ่เฮ้ย
เออ
พี่เจ้าเขาว่าว่า แม่ของเทศน่ะมาเฮิงบ่แม่นเลิกกับผัวหรือบ่
อืมแม่นยุเลิกยุ
เลิกกับตอนตอนนี่แหละมันเมื่อก็เป็นผัวคือเก่าอ้าวเอ้ย
อื ม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเลิกบ่ได้ดอก
บางบางสิแนะนำสิแนะนำไปซักคิ้วทาวรซะมันคืออึดคิ้วแท้
บ่ สิลงมาเฮ็ดอยู่สุรินทร์พี่น้องกันเฮ็ดกันนะ
แม่นเหรอ
อืม
ไปเห็ดอยู่พุ่นเนาะหาแล้วให้ไปซักคิ้วทาวร
มันเลิก
งาม ตากับบ่ดีตาบอด
บ่ดีบ่เลยผัวเจ้าหมูเฮียน้อยคักๆกับบาด อย่างงามหลายบ่
เขาว่าหลายคนแล้วได้จักมันมันสุด
อากัน
ได้
หมูเขาไปใส่มาหาร้อยนะงามงามเลย
อยากไปซักเด้เนาะ
สามปี
หาร้อยเออ
ไปบ่เฮ้ยลูก
ให้เขาเปิดด่านก่อนเจ้
ว่ามึงอยากสุมึงอยากซักอยู่ เฮ้ย
ซัก
บัดแก่โตไป
ถามบัดซื่อๆอยู่
อยากซักค่ะอยากไปซักอยู่ฝั่งไทยบ่อยากซักอยู่ลาว
การยันเฮ้ยกูก็อยากไปซักอยู่พุ่นแหล้ว
แก่โตไปจังหน่อยนี่
สังเกตสังเกตสีปากมันเฮ้ย โห
นี่สาวแพงก็อยากไปซักคือกันพี่น้องเพราะ
คิ้วมึงน่ะใหญ่พอแห้งแล้ว
มัน ใหญ่มันหักบ่มันบ่มันบ่เป็นทรงน้อยเนาะ
อืมกะให้เขากันพอดีพอดีงามเลยเนาะว่าพื้นนะ
โอนหมดมึงทรง
อืม
แก่โตไปจังหน่อย
มันใหญ่เกินเลย
ยังมึง
นี่ก็ สายตาบอด
มึงทั้งว่าวทั้งอันนั้นบ่อยากสามกันป่ะ
มาเล่นน้ำแม่เท้า
ยังบ่ทันแล้วได้กลางก็บ่ทันเอา
ลังเถื่อ เอฟ ซี ก็บอกว่าเออไปเยี่ยมยาม
ข้างนี้ห้าวอยู่ข้างมันอยากเจอ
แม่บ่าวพังลาวในเด้อญาติเพิ่นเหงาเฮ้ย
เขาก็เสีย เขาก็เสียนะเนาะแบบพี่น้องก็จะตกใจขี้แม่น้องเทนเป็นหยักบ่
<laughs>
เอามึงทั้งว่าวทั้งนั้นนะ
บ่ได้ ขอบบุญขอบคุณละลายเด้อพี่น้องเอ้ยที่เป็นห่วง แต่ว่าก็บ่ได้เหงาได้ง่วมดอก
อื่นๆ
อ่า
ลูกหลานแต่ละมื้อนะ
ลูกหลานอื่นๆ
ยามก็ขึ้นก็ดึกดื่นเที่ยงคืนแซว
อืม เพื่อสิได้รับพี่นอน
บ่ไล่กับบ่ไล่กับล้านก็คนละล้านเนาะสาวแพงกับล้านก็มาคือกัน
บ่ได้อึดลูกหลานนะพี่น้องเอ้ยแป้งนวด
อืม
อาทิตย์หนึ่งสามโล
แป้งนัวนี่ โลหนึ่งเกือบสิบ่พอทิพพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วที่เขาจะฝากมา
อืม
เฮ้ย
รวมอยู่โนนสูง
เออ
น้อยผู้นั้นมาตำน้อยผู้นี้มาแกง
มื้อ พอดีมื้อนี้มาอีก
น้อยผู้นั้นตำน้อยผู้นี้ตำหลด
กำลังสิเบิดแป้งนวดมื้อนี้นะพอดีก็
โลหนึ่งนะลังเตือบ่พอฮอดทิพ
พี่ใจดีทางกรุงเทพส่งมาอีกมื้อนี้
บ่ได้จักโลมื้อนี้เอ้ย
สี่โลบ่แม่
สี่โล
เอาแป้งไง
พอดีเท
ได้อีกสี่เดือนพี่น้อง
เอ้ยจะมาเว้านั่นพี่น้อง
ออกพัดลมมาเลย
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
โลละเดือนน่ะ
บ่
ตาอยู่ปะอ่อน
คิวคนนะ
แหม่
สาว แพงก็ตั้งแต่พอเฒ่าเสียเนาะ เมาเกี่ยวข้าวฮักก็สิมีโอกาสมาเมื่อนี้พี่น้อง
มา
มาจอบแม่เฒ่าเบิ่งว่าเราเป็นอะไรเด้
เอาลำใส่หมอนว่างมันก็เลยตี
ก็กินข้าวแซ่บนอนหลับถามเพิ่นก็อยู่ดีมีแฮง
พี่แต่มีแนวกิน บอกว่าสองทุ่มเทิดเทิดแล้วละกดนั่นเออเฮานี่กูจะได้นอนแล้วแบบมึงแง่งุ่งไปนอนไปแม่เทนกูละไกลกูหูเมื่อมากเลยแสงโทรศัพท์ตอบตาเพิ่นน่ะนะ
อืม
เออนอนนำกันกับอีแม่เด้
ก็จะเคี่ยวหมากพี่น้องหึ
เฮ้ย มีพี่น้องทักมาให้เองว่าอยากให้ไปถามเอื้อโซนเบิ่งว่าเราเราอั่นไกลกันกับบ้านผัวเรานะ บ้านนี้ยังเกาะ ถามว่าเรารู้จักเราอะ
กูก็บ่ฮู้บ้านผัวเราบ้านหยัง
เองทักกันกูก็ว่าจ้า มันบ่ได้มีเวลาไปหากันพี่น้อง กันนะข้างนึงงามอยู่แต่ข้างนึงอยากนะ
คราวนี้มันงามกว่าน้อยมันมันคิ้วคนมันบอกเสมอกันอยู่แล้ว
อืม อืม
เออเข้าไปซักคิวนะโอเคบัดนี้ เมื่อนี่ไปเฮ็ดโลดเด้อ
เฮ็ดเอาลายเส้นเอา
เอาหกมิติ
อืมปกติลายเส้น
ป้าคืออีเมมาเถอะนะอีเมจะตกใจไผมาหาพอ
ห่วย งาม
อืม
หูดังบ่ต้องเฮ็ดงามแล้วต้องหมอก
พอดีบ่แม่แม่นเว้ย
อืม
มึงนั่นแหละจ้าแต่หึงน่ะแม่เฒ่าเตียงหัก
มาหาซัก แต่สายตา ตา
มาเห็นหน่อไม้บัดอยากหน่อไม้แม่เฒ่าเอ้ย โอ้แม่เฒ่าก็สิหาให้บัดนี้
อืม อันนี้มันสูงแล้ว
มันสิเป็นมังข้าวหลามแล้ว
เออฮะ ร้านซ้ายอยากกินหน่อไม้ท่านผู้ชมเอ้ย
อืม
ก็เลยมาหาให้ร้านสาวร้านสาวท้องใหญ่แล้วนั่งซับยากนะ เบิ่ง
หนังซับยากพี่น้องเอ้ยให้
อืม ข้างนอกหาเบิดแล้วเฮ้ยทางนั้นน่ะแนงมันน่ะ
เออหาไปละ อาเด้นะเฮ้ย แหงตัวน่ะคันบ่เอาเสียมก็เอา
ไม่ทันก็เมื่อวานจักไปไหวใส่
เออมันบ่แม่นเสียมอันมีอันนะมีกา
เฮาโหดไว้ว่ากินยามแลงเฮ้ยนี่
อืมมันสิป่งบ่เฮ้ย
อันนี้นะสิได้เนาะ มันมันสูงแล้วมันก็สิมีแต่มันบ่แซ่บเนาะ
มังข้าวหลามอย่างเดียว
อืม ของอีแม่ฮักได้มื้อน่ะอู้ยปะ
ไปมาหา
ไปกอใหม่มา
หาก็ใหม่พี่น้อง
อืม ต้นผักเพิ่นกำลังงาม
สวนผักก็กำลังงามพี่น้อง ของสาวแพงน่ะบ่ทันเสียหอนหญ้า <laughs> บ่ทันปลูก โอ้แม่เฒ่าละเป็นแล้วผู้ผักซี่ผักหอมป้อม
ระวังลมเด้อ อ้าตัวร้านสาวเฮาคือมันได้
เอ้าไก่พอเฒ่าน่ะสีดำก็มีบ่นี่
มานี่มาแม่สิถามมันเนาะ
มักหุ่งนี่ก็เป็นตลอดเนาะ
นี่มันหูจำอยู่บ่
บ่มี มันขนเบิดมันตายเบิด
ไปไปค่ะ ดูส่งกินเลยส่งโต๊ะกินเลย ส่งโต๊ะ
อืมมาหาก่อนนี่พี่น้อง
แท้จริงนะเฮ้ย
หืม
อันที่มันเป็นเพียมันอ่อนไหน
บ่
ทำไมนะ อือ เลือดออกกลางกอง
หาให้นะสาวหาให้พี่น้อง
ที่ว่ามันเป็นมันเป็นนี่นะข้างในเขาปอกไปมันอ่อนเด้อ
อืม
อืม
มันเพียอยากขึ้นเนาะก่อนนี่เนาะ
อ๋อ
นี่เด้เฮ้ยซับเอาโลแต่มันเป็นเพียนี่
อันได้ไหมคะ เฮ้ยแดงเนาะ
อืม
แกงไรกับเพื่อนเป็นนัวพี่น้องเอ้ย
ยามนี้เขาสิแกงหน่อไม้ไผบ้านนี่น้อง
สะสมนะ
ไหมได้จักหน่อได้จักแหนงละไหม
มองหาเป็นได้หมอไหมก็ได้ มันอ่อนหน่อไม้ย่ามนี่นะ ย่ามหน้าเขาจะกินหน่อไม้อัน ไผ่ป่าย่ามนี้เขาจะกินหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้องเอ้ย
ต่อต่อไปยามแรงกินหน่อไม้เลี้ยงน้อง
อืม
คันบ่มีหน่อไม้เลี้ยงน้องกับหน่อไม้ดองในถุงพี่น้อง หลายหน่อไม้คักเนาะ
เอาหน่อพุ่นมันจะใหญ่
มีหน่อวะ
หรือว่าจะเอาหน่อนี่เฮ้ยเนาะ
แล้วแต่
นี่มันหน่อพี่น้องเอ้ย
น้าสาวเอาใหายตัวใดก็เอาเถอะแหละเนาะพี่น้องว่าแต่ได้กินว่า
ว่าจะได้แกง
ว่าแต่ได้กินว่าแต่ได้แกง
อันไปเอาเบิ่งเบิ่งหัน บอกน้องไม้ไปเอาอย่างไม้คันโกทางไหนวะบาทนี่วะ เนี่ยเนงมันนะเฮ้ย ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
ของกินบ้านเฮาก็เบิดตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เบิดแกงหน่อไม้ก็ลาบเท่าบ่เท่านั้น
อย่างคืออีแม่ก็คือว่าป่นกบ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  แต่กินหมดเปิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สิไปหายังมันดองเขาเนาะ
ช่องไพ่โต๊ะเลยว่า
ใช่น่ะ เดี๋ยวกูอยากจะกินแบบนี้ อยากจะกินแบบนี้ อยากจะกินแบบนี้
ชาวจอยกับมาอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้องไปพาหันมากกับพี่น้อง
<laughs> พาไปพอมา
ไปแน่เฮ้ย เห็นว่ามันอ่อนมันขาวอุ้ยเขาว่าให้เอาหมดแดงมาปล่อยใส่เฮ้ยเจนแน่น
อืม
อืม
หมูแดงยัง
หมดแดงกันหมดแดงสมเลยดิ
หมูแดงสมนี้
อืม
มันสิกินพี่อะติ
เฮียมันก็สิเศร้าเขาว่า
อืมน่ะพี่น้องมีแต่พี่อะเด้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเท่นว่ะให้เอาหมดแดงมาปล่อยว่าซะ
เฮ้ยมันดีบอกว่าเขาเจ้าเหม็นมาบอกว่า
อืม
ต้องมีฝีมือดึงเด้อ
มื้อวานนี่ไปหาก็ได้ซะ
ต้องพูด ต้องขาย ดึงบ่แห้งมันก็บ่ลงเขากลางกอคือเก่า ต้องดึงแห้ง เมื่อวานเขาหาสามสี่กอเอง
อืม นั่นน่ะพี่น้องอ๋อเนาะ แหนงหน่อมันหลายเลยพี่น้อง
ที่ไปแกงแซ่บนี่นะ
เบิ่งน้องไม้ได้หลายปานใดเลย ในถุงยาง ใส่ที่พ่อแกงเลยได้พี่น้องเลย หืมตัวนี้หน่อใหญ่จังปัวโลด ป้าพี่น้อง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ย ทำนะพวก ทั้งใหญ่ทั้งยาว
<laughs>
พ่อแกงเน่ะเนาะ ถ้ามีสองมาบาทนี่นะ
อืม
ไปที่อะไรค่ะ
อ่ะมาฮอดนี้
อย่าลืมกดติดตามช่องสาวแพงให้ได้พี่น้องเอ้ยร้านสาวอืม
โดย
ร้านสาวแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บ่าวกัปตันนำเนาะ ญาติพี่น้องกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่นี่แหละ
อืม
บ้านบ้านน้ำโมงอะไรอะ
แม่ แม่น้องเทนก็ขอขอบใจหลายๆที่ให้มาติดตามส่องลานสาวเนาะพี่น้องส่องสาวแพงเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้แน่รอชมคลิปหน้าเนาะสบายดี